เอาครับผมลำโตหกหุนครับมือนี้สี่โลครับผมสี่สิบแปดบั้งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดกับอุดรธานีนะครับผม โลหนึ่งกับสามบังนะครับผม บังไฟก็จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งโลสองโลสามโลสี่โลห้าโลหกโลนะครับหกโลสุดท้ายครับบานนี้จะได้เคลื่อนบอกแล้วนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจจะเอาไปจุดบุญเดือนหกนะครับเหลือหกโลสุดท้ายนะครับตอนนี้นะครับผมสนใจติดต่อสายตรงนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า สามนะครับผมเลาะเล่นกินนะครับผมสายตรงเลยนะครับมีแค่หกโลนะครับผม บ่เพิ่มแล้วครับจบแล้วบานนี้นะครับผม หกโลสุดท้ายนะครับมื้อนี้อัดลำตัวได้สี่โลนะครับเหลืออีกสองโลครับมื้ออื่นเช้าแต่ดึกนะครับผมจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับผม ประมาณวันพุธจะเริ่มประกอบนะครับผมแล้วก็ จอหูนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ จัดมาเลยนะครับผม เพราะ อ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหกโลครับผมบ่มีเพิ่มแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับผมรอบนี้นะครับขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับที่เอาไปจุดถวายบูชาประเพณีบุญเดือนหกนะครับผมปีนี้ก็พอแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มก่อมองไฟหางเดียวนะครับบานนี้ นี่ครับวันนี้ก็อัดได้สี่โลนะครับผมเป็นลำโตหกหุนนะครับขนาดยี่สิบเซนนะครับไทเทเนียมหัวระเบิดนะครับผม ตัวนี้เป็นงานของลอลินกินนะครับอัดอัดพึ่งแล้วนะครับผม อัดตอนเช้านะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ หอดสองโมงก็ได้สองโลนะครับสี่โมงแรงหอดหกโมงแรงนะครับก็ได้อีกสองโลนะครับ ตีตีชั่วโมงนะครับผม ลูกตะเด็กนะครับแล้วก็เลิกงานมากก็จังอัดอีกนะครับสองโลนะครับผมก็เป็นสี่โลครับมือหนึ่ง ชิวๆนะครับผม อ่ะโอเคครับผม พร้อมทำการแสดงครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับผม